ขายพิซซ่า
ไม้ละห้าบาทไปเลือกได้เลยนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kafae พาเที่ยวพาชมนะคะ อันนี้ก็พาเดินริมเลาะริมกวานนะคะ วันนี้วันพุธเย็นมีของขายด้วย <laughs> อันนี้ปลาทู คุณอ้ำสวัสดีค่ะ คุณอ้ำกินปลาทูไหม <laughs> เอาปลาทูให้พี่
ร้อนร้อนเลย
ต้องอุดต้องอุดหนุน <laughs> แม่ค้าก่อนมาถ่ายคลิปเขา <laughs> ไลฟ์สด YouTube ค่ะ คุณอ้ำสวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ไส้ไม้ละเท่าไหร่คะ
ไม้ละสิบบาทค่ะสิบไม้ฟรีหนึ่งไม้
<laughs> อ๋อสิบไม้ฟรีหนึ่งไม้ใช่ไหมคะอ๋อมีเนื้อมันด้วยไหมคะ
ไม่มี
เอาไส้อย่างเดียวเหรอ
จะมี ไส้กับปลาทู
ไส้เดี๋ยวดูดูไส้ย่างก่อนนะคะ <laughs> มีไส้กับปลาทูเนาะ อันนี้เป็นไส้ย่างนะคะ คุณอ้ำตามตามมาชมค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณอ้ำตามสบายเลยนะคะ คุณอ้ำ
ฝากไว้ที่พ่อแม่เจนน่ะ
ไอ้ปลาทูสามสิบเอาเอานี้ให้พี่สักสามไม้ก็ได้
จ้าขอบคุณนะจ๊ะ
ค่ะ
อ๋อให้
หลาดเดียวหรือ
ลงมาค่ะเดินดูตลาดอยู่
ให้น้องเขาก่อนก็ได้ ให้น้องเขาก่อน <laughs>
เดินตลาดของ
คุณอ้ำกินไหมคะย่าอบสวัสดีค่ะย่าอบ
รับเชิญ รับเชิญมาหอการค้า
ย่าอบพาเดินหาของกินนะคะ
เปิดอะไรที่ลาว
<laughs> แต่เราเดินอีกเยอะ <laughs> ซื้อน้อยๆก่อน น้องของพี่ใส่ใส่ถุงไว้เลยก็ได้ค่ะ ใส่ถุงไม่เอาน้ำจิ้มนะคะ ก็เอา
เอากี่ไม้คะ
เอาไปฝากลูกน้อง
ที่ลาวนั่นแหละ
<laughs> สามไม้เอาฝากลูกน้องแล้วก็ปลาทูเนาะอ่า
สามไม้เนาะ
น้องออมสวัสดีค่ะ น้องออม
แยกน้ำจิ้มไหม
บาร์บีคิวนะจ้าไม้ละห้าบาท
ไม่เอาน้ำจิ้ม
เป็นหกสิบ
เลยจ้าแวะเลือกได้เลยนะจ้า
จ้ะ อ่า น้องไข่นุ้ยไข่แพะสวัสดีค่ะน้องไข่แพะสวัสดีค่ะ
ไม้ใหญ่ๆจุกๆเลยจ้าห้าบาททุกไม้เลยค่ะเลือกได้เลยจ้า
นี่ซื้อปลาทูนะคะ ทุกคนวางสักแป๊บนึง <laughs> ซื้อปลาทูย่างนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่
เพื่อนเดี๋ยวขอบ
สองตัวสามสิบบาทนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นไส้ย่างนะคะ ไม้ละสิบบาทนะคะ เขากำลังย่างร้อนๆน่ากินนะคะ อันนี้จะเป็นไส้ย่างอย่างเดียวนะคะ เขามีย่างปลาทูแล้วก็ไส้นะคะ อ่าไข่แพะก็ดีครับพี่กาแฟนะคะ รักนะก็สวัสดีค่ะคุณอ้ำนะคะ เดี๋ยวพาเดินก่อนนะทุกคน <laughs> พาเดินดูของอร่อยอร่อยนะคะ
จ้าบาร์บีคิวไม้ใหญ่ๆไม้ละห้าบาท
โอ้อันนี้บาร์บีคิวไม้ละห้าบาทนะคะ
ห้าบาททุกอย่างเลยจ้าแวะเลือกได้เลยนะจ้า
นี่ อ่าดูก่อนบาร์บีคิวนะคะ ชาชา เอฟ ซี ย่าอบสวัสดีค่ะ <laughs> คิดว่าใครย่าอบ <laughs> บาร์บีคิวนะคะ ไม้ละห้าบาท
จ้า
อันนั้นเป็นอะไรเห็ด
เห็ดออรินจิค่ะ
เห็ดออริจิ
นี่ไก่นี่เนื้อค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวงั้นเอาเอา เอา
แวะเลือกได้เลยจ้าไม้ใหญ่ๆจ้าหนึ่งสองสามสี่สิบจ้าหนู
เห็ด เอาอะไรดี
เอาอะไรบ้างคะหยิบให้ค่ะ หมูนะคะหมูเนื้อแดง
จ้ะ จ้ะสองไม้
กี่ไม้ดีคะ
สามไม้หนึ่งสองสาม
อย่างละไม้นะคะ
อย่างละไม้ไม่เอาไม่เอาเนื้ออย่างเดียว
จ้า
อย่างละไม้ ถูกจังห้าบาท พูดผิดไหมพูดไม่ผิดเนี่ยแม่ค้าบอกว่าไม้ละห้าบาท <laughs> ไม้ละห้าบาท
ไม้ละห้าค่ะ แค่นี้นะคะ
ทุกคนซื้อน้อยๆก่อนนะกินคนเดียวนี่นี่นี่ <laughs> ซื้อหลายอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดินซื้ออีกหลายอย่างนะคะ
หยิบได้เลยลูกหนู ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะคะ บาร์บีคิวไม้ละห้าบาทนะคะ
จ้า
บาร์บีคิว